เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดมหาเวทผนึกมารชุดที่ 2 กันเลยครับ เริ่มที่ห่อแรก โอเคห่อแรกมาก็เห็นเลยว่าขาวอีกแล้ว ได้ไหม ท่าเดิมอีกแล้วครับ ห่อที่ 2ห่อที่ 2ลองหลุดเลย เอานะ1 2ชึบ อะไรกันเนี่ยผมได้ตัวนี้มา7ใบแล้วนะเนี่ย เอ้ย โจโซ โจโซ พี่บุญธรรมของยูจิพระเอกเรานี่เอง ใบที่ พี่ของเรานี่เองแต่เป็นคนละท่ากันนะอุ้ยอุ้ยนี่เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะพอดีแสงไม่ชัด คือตัวนี้รูปนี้ใช่ไหมแต่เมื่อกี้เป็นรูปนี้เขาจะมีคนละท่านะนี่ ต่อไปเป็นตัวเอ่ย1 2ฮึบ นี่นานามิ อาจารย์นานามิ ดูด้วยนะชี้กันดีกว่าเริ่มพร้อมกัน อันนี้คือฮึบ ป่าโทจินี่เองโทจิฟูชิงุโระ เท่นะ เท่เลย มีรอยนิดนึงอันนี้มันเป็นอยู่แล้วอ่ะมา1 2ฮึบ ตัวอะไรเนี่ย มิซาโตะ คุโรย มิซาโตะคุโรย เขาคือใคร เอ้ผมรู้พร้อมกันทุกคนนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้การ์ดอะไร1 2ฮึบ ดีนะที่ไม่ซ้ำ ยูไฮบาระ ว่าได้ตัว อันนี้แรกไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนรู้มีหรือเปล่า1 2ฮึบ โกโจ ครับ1 2 3ฮึบ แน่ใช่จริงด้วย เมกุมิฟูจิงุโระ นี่ ลูกของป่าโทจิ สุดแล้วนะเพียงแต่ว่ามันแกะมาไม่ดี1 2ฮึบ นี่มาฮิโตะเฮ้ยผมชอบนะคือการ์ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โกโจ ไม่ใช่โกโจใบที่แบบผมได้มาซ้ำๆเยอะๆเนี่ยคือ ดีถือว่าดีหมด <laughs> อันนี้ดูแวบๆนี่ไม่ต้องแกะก็ได้มั้งเนี่ยอย่างนี้ โอเค มาคู่ด้วยการ์ดนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ก็ จบสิ้นการรีวิวเพียงเท่านี้ ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ